การแสดงจบแล้ว พวกเราเข้าไปด้านในกันเถอะ ปูพวกเจ้าดูนี่สิ นี่อะไรเหรอ ข้ากินได้ไหม
你吃的那个是汤圆。
บัวลอยงั้นเหรอ อร่อยมากเลย พวกเจ้าลองกินดูสิ
嗯，好吃好吃啊。
จือเว่ย ดูโคมไฟนั่นสิ เพียวเลี่ยงมา
สวยจริงๆ นอกจากโคมไฟที่งดงามแล้ว คืนนี้พระจันทร์ยังส่องแสงเต็มดวง งดงามเหลือเกิน
งดงามดังเช่นเจ้า
那他们做什么？
จุดเทียนเล่นไฟ 我们去看看。
พวกเจ้าสองคนผัวเมียน่ะทำไมไม่มาจุดเทียนด้วยกันล่ะ
我不是。
谢谢您。
พวกเจ้าดูไฟตรงนั้นสิ สวยมากเลยนะ พวกเราไปดูกันดีกว่า จือเว่ย เจ้าหรือเปล่า
小叶子。
เจ้ามาได้ยังไงอะ
ที่แท้เจ้าก็แอบมากันสองคนนี่เอง
我带จือเว่ย来见见世面。
อันแหล่ยิ้มหน้าบานเลยนะเจ้า เจ้ามีอะไรในใจกับนางหรือเปล่า ถ้าเจ้ามีเจ้าควรรีบบอกนางนะ
ข้าเบื่อจะเล่นไฟนี้แล้วอ่ะ เราไปฝั่งนู้นกันดีกว่าจือเว่ย
ได้ไหม
小燕子，นางช่างเป็นคนร่าเริงเสียจริงๆ我想她可爱。
ฉันพูดดูเหมือนจะชื่นชอบนางมากนะ
ก็แน่ล่ะ เจ้าลองดูนางสิ ใครเห็นใครก็ต้องชอบ น่ารักกว่าซะขนาดนั้น你喜欢她吗？
ข้าชอบนางตั้งแต่เห็นนางเล่นกลในตลาดแล้ว แต่ว่าข้าคิดว่าข้าไม่ได้ชอบนางในแบบที่ท่านชอบหรอก
เบนจามิน เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
เอานะเอานะไม่ใช่ฮะข้าน่ะเป็นเพื่อนกับท่านมานานทำไมจะไม่รู้ว่าท่านน่ะคิดอะไรอยู่ไปะพวกเรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวตามเขาไม่ทัน
ฮองเฮาเพคะ หม่อมฉันมีเรื่องจะมาทูล เมื่อครู่หม่อมฉันแอบเห็นองค์หญิงเสี่ยวเยี่ยนจือ องค์ชายห้า จิตรกรเบน และเอ๋อไทแอบไปเที่ยวงานเทศกาลโคมไฟนอกวังเพคะ
เรื่องนี้ฮ่องเต้จะปล่อยไว้ไม่ได้ มีอย่างที่ไหน เป็นถึงองค์หญิงแต่กลับหนีออกไปเที่ยวนอกวังดึกๆดื่นๆกับพวกผู้ชาย จะได้ไหนกัน คิดว่าเป็นองค์หญิงหวนจูแล้วจะทำมันก็ได้งั้นหรือ ไปเราไปหาฮ่องเต้กันแม่นมหยง
เพคะ
ดึกดื่นป่านนี้ทำไมพวกเจ้ายังไม่หลับไม่นอนกันอีก
คารวะฝ่าบาท ฝ่าบาท หม่อมฉันมีเรื่องขององค์หญิงเสี่ยวเยี่ยนจือจะมาทูลไหมคะ เมื่อครู่แม่นมหยงได้เห็นองค์หญิงเสี่ยวเยี่ยนจือออกไปเที่ยวเทศกาลโคมไฟกับองค์ชายห้าจิตรกรเบนและเอ๋อไทยไหมคะ
เจ้ามันเหนืองฟางเชิงจะย่างจะชี่ใช้ไม่ได้เลยจริงๆข้าไม่อนุญาตให้องค์หญิงออกนอกวัง กล้าได้ยังไงถึงแอบหนีไปเที่ยว你确定เสี่ยวจือ真的出去跑出去了
เจินเตอ我亲耳听见了ไม่เชื่อฝ่าบาททรงไปดูที่ตำหนักสู้ฟังสิเพคะ
งั้นไปตำหนักสู้ฟางกันเลย
องค์หญิงเสี่ยวเยี่ยนจือ องค์หญิง องค์หญิงเสี่ยวเยี่ยนจือเพคะ เห็นไหมล่ะเพคะ
ถวายพระพรเพคะเสด็จพ่อ 彻夜来访有什么事？
ไหนเจ้าพูดว่าองค์หญิงเซียวเย่จือแอบหนีไปเที่ยวนอกวังไงล่ะ
我真的看见了。
ตาฝาดหรือเปล่าเพคะ หม่อมฉันยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะเพคะเสด็จพ่อ
เซียวเย่จือเจ้ากลับไปพักผ่อนได้แล้วล่ะ
ถวายพระพรเพคะเสด็จพ่อ ถวายพระพรเพคะฮองเฮา
สนมลิ่ง เจ้านี่แก่แล้วสายตาไม่ค่อยดีคราวหน้าคราวหลังก็หัดมองให้มันดีๆหน่อยละกัน
เพคะ
หลังจากที่เสี่ยวเยี่ยนจือได้ให้คำสัญญากับจือเว่ยว่าจะหาวิธีที่จะช่วยให้จือเว่ยได้เข้ามาอยู่ในวังหลวง เสี่ยวเยี่ยนจือจึงได้ขอร้องให้พระสนมลิ่งช่วยรับจือเว่ยเข้ามาเป็นนางกำนัลในวัง ด้วยความที่พระสนมลิ่งเกิดความรู้สึกรักและเอ็นดูในตัวเสี่ยวเยี่ยนจือ พระสนมลิ่งจึงได้ให้ความช่วยเหลือพาจือเว่ยจินสัวเข้ามาเป็นนางกำนัลในวังหลวง
ข้าว่าชุดสีนี้เหมาะกับเจ้าดีนะ ดูผิวของเจ้าสิ สุดยอดไปเลย ห่วงเอามา คารวะเพคะเสด็จพ่อ นี่ไงคะจือเว่ยพี่น้องร่วมสาบานของข้า ขอบคุณเสด็จพ่อมากนะเพคะ ที่ยอมให้นางเข้ามาอยู่ในวัง
คารวะฮ่องเต้ ฮ่องเต้ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปี
ห่วงเอามาหนินเขอจะเต้ามา ว่าจือเว่ยเป็นคนที่เก่งมากเลยนะเพคะ ทั้งเรื่องพินหมากกราบกร โดยเฉพาะกรบทกวีทาเขอรี่ให้เลย
ข้าก็ได้ยินสนมลิ่งพูดมาเช่นนั้นเหมือนกัน เจ้านี่คนจะเก่งมากจริงๆ
不是。
คราวที่แล้วข้าได้เดินทางไปทางตอนเหนือ เห็นภาพทิวทัศน์อันสวยงาม ข้าจึงให้เบนจามินวาดภาพนั้นไว้ แต่ข้ายังไม่มีบทกลอนใดๆ ที่จะเขียนลงภาพนั้นเลย ข้าอยากจะให้เจ้าแต่งกลอนให้ข้าสักบท เคยมา
ชานเย่เถียวเถียวฉุยเย่เถียวเถียว ชานฉุยเถียวเถียว ลู่เยาเยา พานกัวจั่วเซียว เยาพานจินเจา พานหลายพานชี หุ่นเย่เซียว
เจ้านี่เก่งอย่างที่สนมลิ่งและเสี่ยวยินจิ๋วพูดไว้จริงๆ我开喜欢你了。
หมู่นี้ฮ่องเต้ชอบเสด็จไปตำหนักสู้ฟาง องค์หญิงเสี่ยวเยี่ยนจือก็พยายามให้แม่นางจือเว่ยได้เข้าใกล้ชิดกับฮ่องเต้ ข้าว่าเรื่องนี้ชักจะน่าสงสัยเกินไป คิดดูสิ สนมลิ่งจะให้แม่นางจือเว่ยเข้ามาเป็นเพียงแค่นางกำนัลกันหรือ
หม่อมฉันคิดว่าสนมลิ่งต้องการส่งตัวจือไว้ให้ฮ่องเต้อย่างแน่นอนเพคะ แม่นางจือไว้เข้ามาได้เพียงไม่นานฮ่องเต้ก็ทรงโปรดปรานยิ่งนัก เรื่องนี้ต้องมีอะไรแอบแฝงแน่เลยเพคะ
สงสัยข้าจะต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
จือเว่ย你在这还好吗？开心吗？
ข้ามีความสุขดี ถึงแม้ข้าอาจจะไม่ได้อยู่ในฐานะลูกของฮ่องเต้ แต่ให้ข้าได้อยู่ใกล้ชิดฮ่องเต้แบบนี้ ข้าก็พอใจแล้ว
你别太担心ยังไงสักวันหนึ่ง เจ้าก็จะได้เป็นองค์หญิง
你别为我担心了 ข้าชอบเห็นเจ้ายิ้ม ไม่ชอบเห็นเจ้าขมวดคิ้ว มันทำให้ข้าไม่สบายใจมากกว่า
น่าย่างอะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อเจ้าแล้ว วันข้างหน้า ข้าจะไม่ขมวดคิ้วอีก จือเว่ย ข้ามีคำถามสำคัญอยากจะถามเจ้า แล้วเจ้าจะต้องตอบข้า
什么啊？
เจ้ายินดีจะอยู่กับข้าตลอดชีวิตไหม
ตราบเขาไร้ยอดฟ้า ดินบรรจบ จึงยอมแยกจากท่าน
ด้วยคำพูดคำนี้ของเจ้า อนาคตของเราจะอยู่ที่คำพูดคำนี้ของเจ้า โอ๊ย
前一段时光缓缓流淌，流进了月色中微微荡漾。弹一首小河淡淡的香，美丽的轻音就落在我身旁。萤火虫点亮夜的星光，谁为我添一件梦的衣裳？推开那扇心窗，远远的望，谁采下那一朵昨日的忧伤？我像只鱼儿在你的荷塘，只为和你守候那皎白月光。又过了四季，荷花依然香，当你挽在水中央。萤火虫点亮夜的星光，谁为我添一件梦的衣裳？推开那扇心窗，远远的望，谁采下那一朵昨日的忧伤？我像只鱼儿在你的荷塘，只为和你守候那皎白月光。又过了四季，荷花依然香，当你挽在水中央。
那时年轻的你和你水中的模样，依然不变的仰望满天迷人的星光。谁能走进你的心房，采下一朵莲？是那夜的芬芳，还是你的发香？
荷塘呀荷塘，你慢慢慢慢长，月光呀月光，你慢慢慢慢静，鱼儿呀鱼儿，你慢慢慢慢游，淡淡的淡淡的淡淡的月光。我像只鱼儿在你的荷塘，只为和你守候那皎白月光。又过了四季，荷花依然香，等你弯在水中央。我像只鱼儿在你的荷塘，只为和你守候那皎白月光。又过了四季，荷花依然香，等你弯在水中央，等你弯在水中央。
เซเว่นจือข้าว่าเจ้าก็โตเป็นสาวแล้วนะข้าว่าข้าต้องหาคู่ให้เจ้าสักคนแล้วล่ะ
อะไรนะเพคะ
ได้ยินเขาว่าหาคู่เจ้าถึงกับตกใจเลยเหรอ
ห่วงอามาเปียคายหวานเซี่ยวเลยจะบอกให้นะคะว่าคนอย่างหม่อมฉันไม่มีใครเขาสนใจหรอกเพคะ
ใครว่าไม่มีใครสนใจ เออข้าง เจ้าแต่งกับเซเว่นจือดีไหมข้าเห็นพวกเจ้าสนิทสนมกันดีนี่
ไม่ได้นะ
什么呢？为什么不行？
ไม่ได้นะเพคะเสด็จพ่อ ยังไงหม่อมฉันก็เป็นผู้หญิงขืนพูดเรื่องแบบนี้ไปเขาไม่สนใจขึ้นมาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะคะเสด็จพ่อ
ท่านพ่อข้าว่าเสี่ยวเยี่ยนจือกับเอ๋อคังไม่เหมาะสมกันหรอก
不合适ไม่เป็นไร งั้นเจ้าประธานรุ่นแต่งกับเซเว่นจือข้าไหม
皇上，不行啊！
พวกเจ้าเป็นอะไรไปข้าเลือกใครก็ไม่ได้สมด
พอได้แล้วเพคะเสด็จพ่อ หม่อมฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
เอาละเอาละเอาละ งั้นรอไทเฮาและฉิงเอ๋อกลับมาค่อยมาคุยเรื่องนี้กันอีกที